วันที่ 6 มกราคม ปี 2564 เป็นอีกวันหนึ่งที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา เมื่ออาคารรัฐสภาหรือที่เรียกว่า Capitol Hill สัญลักษณ์แห่งประชาธิปไตยของชาติ ถูกกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไม่พอใจผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา บุกเข้าไปในอาคาร โดยหวังที่จะขัดขวางการรับรองชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดี ความรุนแรงที่เกิดขึ้นทำให้สภาคองเกรสต้องเลื่อนการประชุมออกไปนานหลายชั่วโมง แต่ในที่สุด
Joint session having concluded pursuant to Senate Concurrent Resolution 1,
ที่ประชุมได้ประกาศรับรองให้โจไบ เดน และคามาลาแฮร์ริส
117th Congress,
เป็นประธานาธิบ ดีและรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
the chair declares the joint session dissolved.
หลังจากได้เสียงจากคณะผู้เลือกตั้ง 306 ต่อ 232 เสียง ต้องยอมรับว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ได้เหนือความคาดหมาย
And we're going to the Capitol,
เนื่องจากโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีใช้คำพูดปลุกปั่นและยั่วยุให้กลุ่มผู้สนับสนุนของ
and we're going to try and give. Democrats are hopeless. They're never voting for anything.
เขาใช้ความรุนแรงเพื่อกดดันให้มีการเปลี่ยนแปลงผลเลือกตั้ง
Not even one vote. And we're going to try.
ซึ่งก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์บุกเข้าไปในอาคารรัฐสภาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ทรัมป์ได้กล่าวปราศัยใกล้กับทำเนียบขาว โดยเรียกร้องให้ผู้สนับสนุนไปรวมตัวกันที่รัฐสภา ซึ่งอยู่บนถนนเพนซิลเวเนีย
We're going to walk down Pennsylvania Avenue. I love Pennsylvania Avenue. And we're going to the Capitol, and we're going to try and give. The Democrats are hopeless. They're never voting for anything. Not even one vote. But we're going to try and give our Republicans, the weak ones, because the strong ones don't need any of our help. We're going to try and give them the kind of pride and boldness that they need to take back our country. So let's walk down Pennsylvania Avenue. I want to thank you all. God bless you, and God bless America. Thank you all for being here. This is incredible. Thank you very much.
เมื่อผู้ชุมนุมไปรวมตัวกันหน้าอาคารรัฐสภา คนบางส่วนได้ฝ่าแนวกั้นและบุกเข้าไปด้านใน มีรายงานว่าทรัพย์สินบางส่วนถูกลักลอบนำออกไป อุปกรณ์และตัวอาคารได้รับความเสียหาย แต่ที่ร้ายแรงยิ่งไปกว่านั้น คือมีประชาชนและตำรวจเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วย ความรุนแรงที่เกิดขึ้นทำให้หลายฝ่ายเรียกร้องให้ถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่ง แม้ว่าเขาจะเหลือเวลาอยู่ในตำแหน่งอีกไม่ถึง2 สัปดาห์ก็ตาม ด้วยเหตุผลว่าทรัมป์มีส่วนรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น และกังวลว่าในช่วงเวลาที่เหลือทรัมป์อาจจะสร้างความเสียหายขึ้นมาอีก นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มีการกล่าวถึงบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ ที่เปิดทางให้รองประธานาธิบดีขึ้นดำรงตำแหน่งรักษาการประธานาธิบดีได้ หากประธานาธิบดีไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ เช่น เมื่อประธานาธิบดีอยู่ในสภาพเป็นบุคคลไร้ความสามารถ เนื่องจากอาการป่วยทางกายหรือทางจิต เห็นได้ชัดว่ากระบวนการนี้รองประธานาธิบดีคือกุญแจสำคัญ และเนื่องจากเวลาที่เหลืออยู่น้อยเต็มทีทำให้เพนซ์ถูกทุกฝ่ายกดดันอย่างหนัก ให้เร่งดำเนินการ ในขณะที่สมาชิกร่วมรัฐบาลและคณะทำงานของทรัมป์ต่างสละเรือทยอยลาออก และนี่ถือเป็นช่วงเวลาที่มืดมนเป็นรอยด่างในหน้าประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา สวลักษณ์จากวิวัฒนากุล ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน